เมื่อรับลูกหมามาใหม่ๆ เจ้าของใหม่จะต้องทำยังไงบ้าง ให้เข้ากันได้ไวๆนะคะ วันนี้บ้านบางแก้วเจ้ามีเงิน จะมาแนะนำเทคนิควิธีง่ายๆนะคะ น้องหมาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกับบ้านใหม่สัก สองถึงสาม วันนะคะ กลิ่นใหม่เจ้าของใหม่ พร้อมกับเป็นวันแรกที่จะต้องจากแม่และพี่น้องคอกเดียวกันมา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่สำคัญมาก แล้วก็ขอให้เข้าใจน้องหมามากๆนะคะ ซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงนี้น้องหมาจะรู้สึกเครียดได้ง่ายนะคะ เทคนิคแรกก็คือพยายามทำบ้านให้สงบนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มความเครียดให้กับลูกหมา และคืนแรกของลูกสุนัขนะคะ ก็เช่นเดียวกับทารกตัวน้อย ลูกสุนัขบางตัวเนี่ยปรับตัวได้ง่ายมากนะคะ ตั้งแต่คืนแรกก็เข้ากันได้แล้ว แต่บางตัวเนี่ยจะต้องอดนอนหลายคืน หรือมีการหอนมีการเห่านะคะ เหมือนกับหาเพื่อนนะ เจ้าของใหม่เนี่ยจะต้องให้เวลากับเขาสัมผัสเขาลูบหัวเขาบ่อยๆนะคะ หรือเรียกกับเขาเล่นกับเขาบ่อยๆหน่อยนะ แล้วก็ขอให้เจ้าของใหม่เนี่ยใจเย็นๆนะคะ ควรจัดหาพื้นที่สำหรับการนอนของเขาจะให้เขานอนจุดไหน หรือจะให้อึตรงจุดไหน ควรจะมีที่ประจำให้เขานะคะสำหรับช่วงแรก ลูกสุนัขเป็นวัยที่เหนื่อยง่ายนะคะ ต้องการการหลับนอนอย่างเพียงพอ เพื่อการพัฒนาเติบโตทางร่างกายที่เหมาะสม แล้วก็ซึ่งความเป็นอยู่เนี่ยก็ควรจะดีนะคะ ไม่ควรจะมีเสียงดังให้เขาพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ เทคนิคต่อมาเรื่องของวิธีการให้อาหารกับลูกสุนัขในครั้งแรกของเจ้าของใหม่นะคะ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมันจะทำให้เขา คุ้นเคยกับกลิ่นของเราแล้วก็ปรับตัวกับเราได้ดีมากขึ้นนะ ควรจะทำให้น้องหมามั่นใจว่าการให้อาหารในครั้งนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของอาหารลูกหมาว่าจะต้องกินอะไรบ้างให้สมวัยเนี่ยกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของบ้านบางแก้วเจ้ามีเงินนะคะทำไว้ให้เยอะมาก บอกได้เลยว่ากินได้ สามถึงสี่ มื้อเลยทีเดียว
อันนี้นะคะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิค ถ้าน้องหมาคือได้ได้ลูกหมาไปใหม่ ๆ แต่ว่าตัวผู้เนี่ยอาจจะหวงตัวระแวงไม่ให้จับนะคะ เทคนิคง่าย ๆ ก็คือให้เขาเวลาให้เขากินคือ แบบนี้เทนมก็ได้ เทนม นมหรือหัวอาหารหรือไข่ต้มที่เขาชอบแล้วให้เขากิน ก็ คอยลูบหัวเขานะ อย่างนี้ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เรียกชื่อเขา สมมุติเขาชื่ออะไรอ่ะ สมมุติเขาชื่อมีตังก็เรียกมีตังลูก เป็นเด็กดีนะ มีตัง ลูบหัวเขาอย่างนี้ นะคะ
ไก่
นี่ โอเคไหมคะ แค่นี้น้องหมาก็จะเชื่องแล้ว แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันในการปรับตัวของน้องหมาหน่อยนะคะโอเค บ๊ายบาย ก็อีกคลิปหนึ่งนะคะ นี่ฝึกนะคะ นี่น้องหมาเล็กๆเนี่ย หัดคน ต้องคนแบบนี้นะคะ ตั้งแต่เล็กนะ ถ้าไม่เคยคนอย่าเอามือไปแหย่นะ ตอนน้องหมากินข้าวนะคะ แต่น้องหมาเล็กๆเนี่ย นี่คนได้ทำอย่างนี้เลย ฝึกไว้ค่ะ เขาจะไม่เขาจะชินนะ
บางแก้วเนี่ยจะจำได้ดีกลิ่นของคนที่ให้อาหารเขานะคะ
นี่ อ้วนปุ๊บ
บอกเลยว่าใครให้อาหารบางแก้วได้เนี่ย
จับได้ค่ะไม่มีปัญหาจับได้มันลูบ ลูบหัวตอนกิน แล้วก็คนคนอาหารตอนเล็กเลยนะคะนี่
คนนั้นจะไม่โดนกัดแน่นอนค่ะ <laughs> แนะนำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยหมั่นกันให้อาหารบางแก้วทุกคนนะคะซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วว่าบางแก้วเนี่ยพลังเยอะ ฉะนั้นการพาน้องหมาออกไปเดินเล่นนะคะ โดยใช้สายจูงโดยเจ้าของเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก จะทำให้น้องหมารู้จักสังคม รู้จักสัตว์ตัวอื่นๆ รู้จักผู้คนนะคะ ก็จะทำให้น้องหมาเนี่ยไม่ดุอย่างที่คิดค่ะ เอาให้ได้แบบนี้เลยนะคะ พอเขาคุ้นกลิ่นของเราแล้วเนี่ย ก็จะลูบหัวจะกอดกันก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่สิ่งสำคัญการเลี้ยงบางแก้วห้ามตามใจเด็ดขาด รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะคะ ฝากไว้จากบ้านบางแก้วจะมีเงินค่ะ